ผู้คนลุ่มน้ำโขงในประเทศลาวและไทย ต่างมีความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมร่วมกันมาอย่างยาวนานนับศตวรรษ สิ่งที่สะท้อนความสัมพันธ์ของผู้คนลุ่มน้ำโขงได้เป็นอย่างดี คือพระพุทธศาสนาที่ฝังแน่นในจิตใจของผู้คนไม่เสื่อมคลาย ไม่เพียงพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนลุ่มน้ำโขงเท่านั้น แต่ผู้คนในลุ่มน้ำโขงยังคงรักษาความเชื่อดั้งเดิมไว้ได้อย่างมั่นคง วัฒนธรรมร่วมของคนลุ่มน้ำโขงที่โดดเด่นอย่างหนึ่ง คือประเพณีฮดสรง อันเป็นประเพณีเก่าแก่ร่วมร้อยปีที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ประเพณีฮดสรงนั้นเป็นการผสานความเชื่อของคนลุ่มน้ำโขงเดิมและพระพุทธศาสนาเข้าด้วยกัน ก่อเกิดเป็นประเพณีที่งดงามสืบต่อมา การฮดสรงหรือเถราภิเษกนั้นนับเป็นงานใหญ่ มีการกำหนดวันและช่วงเวลากระทำพิธีอย่างเคร่งครัด และการจะยกพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งขึ้นเป็นที่เคารพของชุมชนนั้น นับว่าเป็นการยากยิ่ง เพราะพระสงฆ์รูปนั้นต้องประกอบด้วยคุณธรรม และเป็นที่เคารพของชุมชนด้วย ด้วย ในเอกสารหนังสือเก่าแก่ได้ระบุถึงระบบสมณศักดิ์และข้อกำหนดต่างๆของการฮดสรงไว้อย่างละเอียด แต่ก็พบความแตกต่างอยู่บ้างในแต่ละท้องถิ่น กล่าวโดยสรุปแล้ว ลำดับสมณศักดิ์ของพระสงฆ์แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ฝ่ายปริยัติและ การฮดสรงและเถราภิเษกในปัจจุบันได้เปลี่ยนไปตามยุคสมัยและการปกครองในแต่ละประเทศ สำหรับประเทศไทยนั้น คงเหลือแต่เพียงประเพณีของชุมชน พระสงฆ์ส่วนใหญ่ได้รับเอาสมณศักดิ์ที่มาจากราชสำนักเท่านั้น ส่วนการฮดสรงเป็นประเพณีของชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่น แต่อย่างไรก็ตาม จุดมุ่งหมายของการฮดสรงนั้น ก็เพื่อการรักษาพระพุทธศาสนา เป็นหัวใจสำคัญ